โรงเรียนทรายทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่สอง บ้านดอนทราย ตำบลหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียน สี่สิบสี่ คน ชาย สิบเก้า คน หญิง ยี่สิบเจ็ด คน จำนวนบุคลากรทางการศึกษา รวม เจ็ด คน ผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนทรายทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายจักรีเผ่าภูธร อายุ ห้าสิบสาม ปี ภูมิลำเนา บ้านโคกพิลา ตำบลปอพาน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำเร็จการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนดงยางโคกพิลา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย ปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูสกลนคร ปริญญาโท คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับหก โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโพทอง ยุทธศิลป์สงเคราะห์ จังหวัดร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสวนจิก จังหวัดร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป่าแหน หนองไร่ จังหวัดร้อยเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนทรายทองวิทยา อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ ช้างเผือก การปฏิบัติงานนายจักรีเผ่าภูธร ผู้อำนวยการโรงเรียนทรายทองวิทยา ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การติวโอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเครือข่ายศรีสมเด็จเหนือ ณ โรงเรียนโนนศรีดาวิทยา การทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การทดสอบระดับชาติ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประเมินพัฒนาการระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันกีฬานักเรียน อำเภอศรีสมเด็จเกม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับอำเภอ ศรีสมเด็จ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมเดินทางไกล และการเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือสามัญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก ณ โรงเรียนบ้านกล้วยวิทยา กิจกรรมเดินทางไกล ลูกเสือสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม ณ โรงเรียนบ้านโพนทอง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การนิเทศภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการชั้นเรียนของโรงเรียนทรายทองวิทยา การมอบเกียรติบัตรให้กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม การมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีความเป็นเลิศ บ้านโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ของอำเภอศรีสมเด็จให้กับผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนทรายทองวิทยา สถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จมอบ คิว อาร์ Code จุดตรวจตู้แดง หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้กับโรงเรียนทรายทองวิทยา โรงเรียนทรายทองวิทยารับสมัครนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดงานปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จบการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนทรายทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง